บ่ได้คือพ่อหยังข่อยคือพ่ออันมันมีน้องผู้หนึ่งส่งออกความมาหาข่อยว่า พี่แอน อันอย่าวางสันสีเด้อ อย่าบอกพี่ไม่เด้อว่าพี่ไม่น่ะคือมาบ่ได้
แรงมาก
แรงมากเลยนะ
แรงมาก
ดำดำดำ
เดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปทำให้หายเป็นม้าเอง เขาจะเป็นยังไงตัวเองก็รักเขา ตัวเองกันหน้าแพ้แวก็ไม่เป็นไร แพ้แว
ฉันก็บอกว่าอย่าบอกพี่แอนอย่าบอกพี่ไม่เด้อ
อ๋อคือบอกฉัน
กะโอ๊ตบ่ได้อยู่บักโดน
เองห้องเราเขาติดผ้าม่านแล้ว
อยู่เด็ด
ติดผ้าม่านแล้ว ข้างบ้าน นอนได้แล้ว
เราเขามีตัว แล้วแต่อารมณ์
คนนั้นกูอายอยู่
เจงดูหน้าแม่หน่อย
สำเนียงผัดดิ่งเลย
ดูหน้าแม่หน่อย
ฮะ
เวลค่ะ
เหมือนเขากินไว้เดียวดู
เออ
ข่อยออกจากบ้าน3 ทุ่ม
เออ
มาหอด พี่ปี 4
หอดจากโมงแม่
skill การเป็นยูทูบเบอร์เด้
ยูทูบเบอร์สาว